บายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนเนาะพ่อๆกับซองน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันมาหาเห็ดเนาะ สงกรานต์ก็บ่ได้ไปเล่นน้ำหมู่พี่น้องเอ้ยเล่นในอัน หน้าบ้านน้อยหนึง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ร้อยเยี่ยมไหมลูก
มานแล้วพี่น้อง
แต่ปลาลูกมึงลูก
เห็ดโคกพี่น้องนี่
เยี่ยมเบิ่งน้ำ
เห็ดโคกอ้าวใส่คุโอ้ยแมงอันนั้นมาตาม
ในตีน ในตีนนี่ร้อย
อ้าวในตีนอีกแม่นเหยียบมาเลยบ่ฮะ
ไม่คิดอ่ะคือหลายทีเลย
เออแม่งกินน้ำมาเขาเก็บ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 เอาใส่
เอาหมวกสิหัวน้ำ
ผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผากเบิ้งผากส้มเด้อพี่น้อง
เออร้อยตัวนี้กะจี้เนาะ
เอ้ยมันกำลังเป็นจีก็มีเนาะ
คนเล่นคนดูใจคนละบ่เห็น
จนนั้นก็มือหมุนหมอ
เกี่ยวไหมลูก
น้องลูกสาวเฮานี่ เก็บเก็บเก็บ
พี่น้อง
เออ
เบิ้งเดี๋ยวไปหาเอามือ
<laughs> ฮอนใจโหด
พี่ว่าทุกอย่างมันเนาะลืม สบายดีพี่น้องโอ้ยลืมพี่น้อง
ใส่หาเบิ่งดูนี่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 
ใช่
นี่
อ้าบ่สิ้นเกือบเหยียบ
เป็นดอกเลย เห็ดโคกพี่น้องเห็ดโคก
อืมมันกี่ได้
พี่น้องเพิ่นว่าเห็ดตีนขาวบ่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดโคก
เราไปดูกัน
นี่ แกงมื้อนั้นก็แซ่บขนาด แต่มื้อน่ะก็เก็บแถวนี้แหละพี่น้องลำเก่าได้หลายได้ไหม ในช่องเคยหลาช่องน้องสลาได้เต็มคุ เคลียร์เบิ่งดูเฮ้ยทางนี้ บ่มีบ่ น่าเห็นบ่ เน่านำก็มีเนาะ
มันบ่ได้หนาวมันเหี่ยว
เออเออแม่นมันมันแดดเนาะ มันแดดมันเหี่ยว
แล่นออกไปอยู่นอกคุก
เป็นยังไม่ขี้นาค ไม่ขี้นาคลายขนาด เต็มเลย ว่าไม่ขี้นาคลายขนาดเลยเต็มเลย โอ้นานๆเนี่ยนะคือบ่มีเฮ้ย มันบ่มักออกนาได้มันออกใกล้ๆ อ้าวพากันโปบออกหมดเลย ไปพี่น้องเห็นเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อีกแล้วพี่น้อง นั่นอ๋อก็เราเมน ใส่ ป้าตัวดอกใหญ่เลยพี่น้องมีดอกเดียวนี้ ป้า ดอกนี้นะว่าจะกินสีอิ่มย้อน
เอาก่อนด้วย
อืม นี่พี่น้อง
โอ้ยปวก
อ่า
บ่เก็บเดี๋ยวค่อย
เอาเก็บเอา
เดี๋ยวไม่หรอก
อืมปวก
ดอกใหญ่เลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอ้ย ในครูมีทั้งหอมหมักสะเบงก็มี แล้วจะไปแกงกินบ่
บ่เอาไปเลย
เอาไปเล่นบ่
บ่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 เอาไปให้มันบิน
หาเบิ่งตามนี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกอได้เฮ็ดน้ำหมากเขาอ๋อเขาเจ้าว่า มันแตกบ่เฮ้ย
ฮะ
คือว่าเจ้าเคลียร์แล้วมันแตกบ่แม่นบ่ เดี๋ยวเคยลาก็หาเคลียร์ก่อนพี่น้อง เห็นกับเบิ่งไปยาวๆเนาะ จักสิได้ซำใด มันหน้าแล้งเด้เฮ็ดหาเฮ็ดหน้าแล้ง ปกติเขาเจ้าต้องไปเล่นสงกรานต์แต่เฮามาหาเฮ็ดหยังเอ้ย
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกหาเฮ็ดหน้าแล้ง ครั้งที่สองแล้วเธอน่ะฟุกเด้เธอน่ะมัน
บ่เมื่อน่ะบ่ได้หาเด้มาเก็บมาลูก
เออ มาเลี้ยงงัวเลยมาเลี้ยงควายเลยเห็น ไปลุยลุยพี่น้องอีกแล้วพี่น้อง น้องสลาเจ้าเคลียร์เห็นบ่เฮ้ยหรือว่าเห็นโลด
เที่ยว
เออ
เอาไหมล่ะ
มันยังงามอยู่เนาะ สองพี่น้อง โอ้ยตัวนั้นมันเหี่ยวเนาะมันตัวน้อยนะ
เที่ยว อันที่ดินมันยังชุ่มอยู่เด่น
เออเฉพาะมันยังขึ้นได้เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ไปเขาห่มพุ่นลูก
นั่นน่ะนะอย่าคือว่าเฮ็ด
เฮ้ย
เออในในตัวนี้ตัวนี้โอ้ย มาอีหยัง ไปหานำกันอีกพี่น้อง หานำกันไปเรื่อยๆ สิได้บ่ได้ก็ เบิ่งนำกันจนจบเนาะว่าเฮาสิได้หลายส่ำใด เห็นอีกเลยพี่น้องดอกหนึ่ง แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ มีเพิ่มอีกบ่เบิ่งก่อนพี่น้อง มือสางเฮาเราได้เคยล่านะ นี่พี่น้องเห็ดโคกพี่น้องเห็ดโคก งามงามเลย แข็งแข็งอีกเนาะ มองละดอกสองดอกพี่น้องเก็บเล็กผสมหน่อยเนาะ เห็ดก้อพี่น้อง แต่บ้านเคยลาเอื้อนเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากเนาะ
เอามา
นี่ เห็นนี่หรอบ่เฮ้ย
เนี่ย
เออ
เอาหล่นลูก
กำลังเป็นจีพี่น้อง
น่ะมันคือเอา
ใส่
ดอกนั่นไงก่อน
เออ
มันจะกินได้หรอ
ก็เก็บเอาเลยเด้
เอ้ยบ่
เก็บเอาเลยค่ะ
เฮ้ย
ใส่
ตัวเดียว
เออ
พอดีแล้วข่อยนะสมัครกินซ้ำเจ้า
เออซำนี้นะพอดี อันตัวพุงข่อยนะมันหน่อยเกิน
หน่อยบ่
เออสะหาดีๆมันชุ่มเด้เนาะ ร้อยเก็บมันสิ เด้นะนำนะ หมดแล้ว โอ้ยบ่ต้องขุดดอก สะหามองไหม
เห็นแต่ตีนมัน
โอ้ย น้อยเกิน
นี่เลย
เด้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  เออ คันซ้ำนี้นะถือว่าน้อยแหล้ว
เออ
อยากน้อยโพดบุแหล้วแต่มันบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเฮ็ดก่อนี่คันมันใหญ่มันสิใหญ่โลด นั่นน่ะมันถือไปนำเทียม
เฮ้ย
นี่
อืม
น่าเห็นบ่เต็มอยู่นะเฮ้ย
เยอะแม่ร้อย
ง่ายขึ้นมา
อืม
เออง่ายขึ้นมา
สองดอกนะลูก
มวนมวนน้ำกันพี่น้องฝากเบิ่งเด้อเด้อส่องน้องมินนี่เนาะ
ครั้งแรก
แม่นเฮ็ดน้ำหมากออกครั้งแรกของปีช่วงสงกรานต์เลยมื้อนี้มันสิบห้าเนาะมื้อวันที่สิบห้าอย่ามาให้แม่ติ้งกวาดเบิ่ง
เบิ่งนะ เล่น
น่าเห็นบ่เก็บเอา เอาโลดหน่อยๆก็ได้ น่าเห็นบ่ แตกออกหมดเลย โอ้ยกวาดแห้งแท้
เห็นอยู่ไหม
อ้าวกันนี่เด้นี่
เห็นนะนั่นนกลูกกัน
เออ
ตั้งแมงกีน่ะ
หอมเลยควัดขึ้นให้ หอมโลกกันเห็ดอันนี้จี้กินเจ้าจี้ปน
เบิ้งลูก
ออกมาในตีนน่ะ
เบิ้ง
เอาจริงกวาดเบิ่ง แต่คันเราเห็นซำนี้นะเพิ่นสิบ่ใหญ่ดอก
ปาดตัว
ควัดให้ได้ไหม
เอาไปได้บ่
เอ้ยซื่อๆ
คือว่าเอ้ยลูกแค่
เอ้ยบ่บ่ได้เด้
เฮ้ยเจ้าเบิ่งหน้าค่ะ
ทั้งแมงขี้นากทั้งห่อนพี่น้อง
นี่มันออกแล้วลูก เอาหมวกใส่เมียเอาหมวกใส่เมีย
นี่พี่น้อง มีอันเดียวนี่บ่
เบิ่งมั้ง นี่บอกดู
มีอันเดียวนี่โอ้ย
นี่มามา
ง่ายให้แน่
งามอะไรมาลูก
เออแต่อยากได้ใหญ่ๆซำนี้เนี่ยนะ
มันตัวใหญ่ลูก
เออมันบ่ใหญ่เดียวอันนี้นะ นั่นแหละอยากพ้อตัวผู้มันใหญ่ๆมันบ่มีบ่
สีชมพูเลยเนาะ
เออสีชมพูสีแดงสีม่วงมัน มันใหญ่คันสีนั่นนะคันสีขาวนี่มันอยากน้อย มาแล้วพี่น้องนี่
โดนเขี่ยจนไงทองปังงะ
ที่เราต้องการเอาเก็บมา
เก็บลงละ
ยืงมายืงมายืงมาก่อนจับมา
ได้ยังไงปะซิมึงดู เอาหนามันมา
นะ เอออ่ะแนวนี้แหละ
ได้เลย
แถวนี้แล้วเฮ้ยหมูใหญ่มันนะเฮ้ย นั่นนั่นนั่นตัวน้อยบ่
นี่เนาะ
หน้าสองอันเลย น้อยก็เอาเก็บมาโลด
เอาไม่เลย
อันใหญ่ๆนะเฮิงๆมานเถอะ
เก็บอะไรบ่ ก็เหนียนแท้
มันขึ้นมาแต่ดอกมัน เอาตัวหนึ่งพอเป็นเอาลอย เดี๋ยวในตีน
อ้าวร้อย
เอ้ย
อ้าวเฮ้ยอ้าว
อุ้ย
ร้อย
มาแล้วพี่น้องนี่นี่นี่สิเหยียบนี่เก็บตัวนี้ก่อน
สาม
เอ้ยนี่อันนี้นะใหญ่พี่น้องนี่นะนี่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 ร้อยจะพึ่งข้ามไป
ร้อยมาคันก่อน
โอ้ยเนาะ
เออ
นี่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 พี่น้องนี่นี่
ว้ากูอีร้อยเหยียบ
เออบอกแล้ว อ่าตัวงามงามพี่น้องนี่
มาเก็บมาไว้มาเก็บมา
นี่ งามงามเอาเก็บ คันนี้นะเอ้ยงามโลดพี่น้อง
โอ้
ใหญ่แน่
อุ้ย
อุ้ย
เนี่ยนี่เฮ้ย เสื้อเนี่ย
เชื่อเฮ็ด กวาดไปเรื่อยกวาดไปเรื่อยมันชุ่มแน่เนาะ
ซ้ำน่ะมันก็สิพอแกงอยู่แล้วเนาะ
เออคันมันได้หลายนะ มันล้างง่ายนี่แหละ
ลงบ่ได้
เบิ่งผลงานให้ดูเฮ้ย
ม่วนม่วนพี่น้อง ผลงานกันนี่พี่น้อง อันใหญ่ๆนี่เป็นดอกอัน เห็ดโคกเนาะ อันแดงๆนี่ดอกสะแบง แล้วก็เห็ด เห็ด นี่นี่อันนึงนี่
อุ้ยคือหน่อยค่ะ
เห็ดน้ำมาพี่น้องเนี่ยไปน้ำเสียมเลยนะ เอามา ช้ำนี่ก็แซ่บคือกันสดประมาณสิบดอกพี่น้องเอ้ย จังสีพอคำหนึ่ง ไปลุยต่อม้วนม้วน ผู้ซองไม่รู้ไปเลยพี่น้อง ไปมันดอนไม้พี่น้องดอนนี่หมดเลยเนาะ ไปพี่น้อง ทางลุ่มบาทนี่ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง คันเขาเจ้าบ่หาก่อน คันฝนตกอีกเทื่อนึงเฮงกระเต็กสิออกเนาะ เฮ็ดปวกบัดนี้สิออกสิออกเนาะ อันนี้มันเอาเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่ามันยังดินแข็งไง
อุ้ยหอนขนาด สังเกตลูกสาวเหือแตกเหือแต้นั่นก็ ไม่ขี้หน้าลุงลุยบ่ลอย ไม่ไม่ขี้หน้าลุ่ม บ่ <laughs> ยังซะ
นี่ขนาดลุ่ม
ผลงานค่ะพี่น้อง
นี่วันนี้
แค่เป็นดอกใหญ่เลยป้าคันเจอเมียนมันก็สิบ่ใหญ่เลยพี่น้องนี่นะ บ่ใหญ่เด้อ เก็บไปเล่นได้งามว่าซั่น
เอ้ยอย่าไปคุดต้นนะมันลุก แต่มันลงดี เอาต้นนั้นนะลง
เอาลงไปใส่ ออกมาหน้าเจ้าของเลยตัวนี้ โอ้ยหอนโพดโพ น้องสิเลาะลงดอนไต่วันนี้พี่น้องเลย เราก็สิได้ลาปิดคลิปแล้วพี่น้องจ้า ให้พอกันคลิปหน้านะพี่น้องจ้าเนาะ ฝากเบิ่งฝากซุ่มส่องร้านสาวนี่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ส่องหนูน้อยลูกสาวหล่า อ่ะอีร้อยก็ฝากส่องเลยลูก
คือมาก
ปบปบก่อน <laughs> จะแล่นออกแดดดิ สูตรสีชมพู เฮ็ดออกเดือนเดือนเมษาที่สิบห้าเมษาเลย มื้อเนาะก็ที่สิบสามเนาะที่ว่า จุมเฮาลงมาเก็บกับอันกาฬสินธุ์ มีที่สิบห้า ไปพี่น้องไป เดี๋ยวสิไปหาต่อแล้วยังบ่ได้เมื่อใดสิลงดุม ไอซินไปผูกควายแม่นพอควายก็ จังหน่อยหาออกมาเมื่อยๆเพราะว่าสิไปหาควาย